ดูสิคะ งูก็เข้าบ้าน น่ากลัวมากค่ะ ดูเหมือนจะเป็นงูเขียวค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ แม่ราตรีก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ดูสิคะ จะเลื้อยออกไปก็ไม่เลื้อยค่ะ วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ น่ากลัวมากนะคะ ทำไงดีคะเพื่อนๆดูสิคะ ดูสิ ชูคอหลาเลยค่ะ แมวก็ไม่กล้านะ แมวก็กลัวเหมือนกันค่ะ แม่แม่ราตรีเองก็กลัวนะ ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ถ้าจะเข้าใกล้ก็กลัวมันฉกเอาเนาะ ช่วงนี้งูชุมค่ะ คงจะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องแล้วค่ะ เขาก็มาค่ะ เห็นแต่ นี่ก็เป็นเวลาเช้ามากนะคะ ดูสิคะ เห็นแสงตาเขาไหมคะ วับๆอยู่นั่นแหละค่ะ นี่ก็คือ แสงตาของงูนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ ตัวยาวๆค่ะ แม่ราตรีก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ